เพิ่นอาบน้ำให้ควายน่ะ
โอ้สุดยอดเลยมัน
ควายตัวบักใหญ่ๆ <laughs>
โอ้คักๆๆๆมาเห็น
มีความสุขอีกแบบหนึ่งเดะซ้อนท้ายอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> ดีบ่มีคนซ้อนท้าย บ้านเรือนไทย ว้าถูข้าวงามเอ้อข้าวออกแล้วเดะ
ข้าวงาม หึเห็นบ่
ยังเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
มันใกล้ข้าวมันจะออกแล้ว
ข้าวมันกลมมันใกล้จะถอกฮวงแล้ว
กำลังจะมานแล้ว
เออแต่ว่าแถวนี้มันบ่มีข้าวดอมันมีแต่ข้าวใหญ่
โอ้
ป๊าดอยู่ทุ่งนาในหมู่บ้านทรงไทยโอ้คักขนาด
ธรรมชาติ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ธรรมชาติดี เพิ่นยกแล้ว
อือโอ้สะดุ้งน้อยสะดุ้งปานสะดุ้งบ่ถูกเนาะ
สะดุ้งน้อย ป๊าดโถ
โอ
พี่น้องมาเห็นกระบมแล้วจอดจึ๊บเลย
้ นี่ล่ะที่ที่ว่ามื้อนั้นที่ว่าเจ้าอยากได้กระบม
เราเราลองมาถาม ถามราคาเบิ่ง
กระบมน้อยนะ
กระบม กระบมกระบอก
กระบมขายจั่งใดครับนี่
ขี่รถเลาะอีกแล้ว
เข้าป่าเข้าดอนอีกแล้ว
ป๊าดโถเบิ่งอะเจ้านาย
<laughs>
<laughs> บ่ย้านบ่
เออ เตรียมตัวแล้วเนี่ยเตรียมตัวแล้วเนี่ยป๊าดดำปึ๊ดเลย
ตัวสีดำน่ะ โอ้ น้ำท่วม
หาเราเบิ่งน้ำก่อน
น้ำท่วมเด้ อืม น้ำขังเบิดเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นน้ำปลาเก็บเห็ดนะ
โอ้ ปลาเก็บเห็ด บ่ได้เก็บแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> บ่มีเห็ดแล้ว
มาหม้องเก่าอีกแล้วอ่ามาหม้อง สองจุดเก้า แม่นบ่
แม่น
หม้องหม้องหม้องบ้านอ่าบ้านที่เขาเจ้าขาย
แม่น
ตอนแรกเขาเราบ่รู้ว่า สองจุดเก้า แม่นหยัง
แม่น
บัดนี้แท้มันราคาเขาเจ้าขายราคา สองจุดเก้า เบิ่งเด้อสิขี่ค่อยๆให้เบิ่งครับ
แม่น อืม บ้านงามงาม
อันราคาสองจุดเก้า น่าจะทั้งบ้านทั้งที่
นี่
ทั้งบ้านทั้งที่ดิน
ทั้งบ้านทั้งที่ดินสวยเนาะ
อ๋อเป็นจัดสรรครับมีสี่หลังครับ
เออ แม่น เจ้ามักบ่ถ้ามีเงินแบบนี้
มันก็มันก็โอเคอยู่เดะ
ซื้อแบบนี้ สองเก้าเก้า สองล้าน
สอง
สองล้านกว่า
สองล้าน สองล้านเก้า
แม่น
สองจุดสองเก้า
แม่น สองล้านสองแสนบ่
แม่นสองล้านสองแสนเก้าหมื่น
อืม อันนี้ก็ทางออกไป อั่น
ออกไปคลองน้ำ
คลองน้ำเนาะ สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
ซ้อนท้ายอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> ดีบ่มีคนซ้อนท้าย
อ่า
ฮะ ดีบ่
ไปนี่รับหน้าที่ผู้คนละครับ <laughs> เบิ่งหัวไม้เจ้าโดเอาเข้าไปในเสียในก็ได้
มันมันมันบ่ถึกปานใดดอกเพราะว่ามีอันเจ้าบังไว้อยู่มันก็นิดๆเนาะ มันก็นิดๆหน่อย
สิพาไปเบิ่งคลองน้ำครับก่อนที่ลูกค้าจะมามันยังเศร้าอยู่
แม่น มันยังเช้าอยู่
เศร้าๆอยู่ก็เลย ถือโอกาสออกมา คลายเครียด
<laughs>
<laughs> เปิดหูเปิดตา
ขี่รถชมวิว
เมื่อวานนี้ฝนตกแห้งแห้ง น้ำท่วม น้ำท่วมไอ้ทั้งอุดรทั้งไอ้
หนองบัวลำภูแฮ่งคัก
ทั้งหนองบัวหนองบัวลำพูหนักนะครับ ฝนตกตกหลาย
แม่นฝนตกหลาย บางคนก็ขี่รถเนาะขี่รถผู้เดียวเขาก็เฮ็ดตลกดอกว่าเนาะ อยากมีคนมานั่งข้างๆซ้อนท้ายนำว่าซั้น
<laughs>
<laughs> นี่ทางหลังนี่ก็ทางนั้นก็มีทางอีกเนาะรถแล่นหั้นน่ะ
สิพาไปพูนเบิ่งฮอดอ่า สุดไฟแดงเลย
สุดไฟแดงแล้วบ่
อ้อมพูนไปฮอดบ้านเหลื่อมพุ่นละ
อ๋อ เมื่อกี้เห็นฟ้าบดอยู่เดะ บาดนี้
บ่ตก
แดด <laughs>
ย่านย่านมันไอ้ย่านฝนตกค่ำ
แดดมันตกค่ำเลยวันนี้มันอันมันหายไปเลยเดะก้อนเมฆอิหยังนะ
บ่ตกละ
แม่น
ตอนนี้บ่ตกละ
ถ้ามันสิตกก็สิตกตอนช่วงบ่ายหั้นล่ะ คิดว่า
โอ้
ยนๆๆๆๆ
โอ้ยนยน
<laughs>
<laughs> นกแอร์ดินะ
บ่
สีแดง
โอ้แดดจ้าเลยบัดนี้
แดดมาแล้
โอ้แดดคักแดดแน่
ว
เบิ่งถนนคลองน้ำพี่น้อง ถนนคลองน้ำบักอย่างคักเลย
น้ำน้ำเต็ม น้ำไหล
แม่น้ำไหลน้ำเต็มคลอง อันนี้ถนนเลียบคลองเด้ทุกคน <laughs>
ถนนเลียบคลอง
แม่น
เลียบคลองน้ำ
คักเนาะ
ตอนนี้มอไซค์แล่นแปดสิบ
บ่
<laughs>
โอ้ เราสิอ้อมไปทางใดบัดนี้
เขาไม่เห็นไฟแดงแล้ว
ฮอดไฟแดงแล้ว
อ้อมไปทางบนปะ อ้อมไปทางบนดีกว่าปะ
ก็ อ้อมก็อ้อมตั่วมันก็ยังเวลาหลายอยู่
ไปทางบ้านบ่อน้อยเนาะ
แม่น เมื่อกี้มันบ่แดดเดะบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
ไฟแดงยังบ่ได้บ่ทันเปิดใส่
เฮ็ดไว้แต่บ่ทันเปิดใช้
เฮ็ดเฮ็ดใหม่ๆ
อ๋ออันนี้ใส่เสื้อกันฝนพู้นน่ะ <laughs> ใส่เสื้อกันฝน ไฟแดง โอ้
อ่าไปชมทางนี้ สนามร่มบิน
อ่านี่บ่ ตอนนั้นเฮามาเบิ่งอันคอนเสิร์ตอันคำคำคำหยังเกาะ
แมน อ่าคำผุนกับอยู่นี่ยังแน่บุ มีมีหลายวงอยู่เฮามาเบิ่ง
หลายๆวง
ถ้าเขาเจ้าคอนเสิร์ตมาเนี่ยเดือนตุลาเริ่มแล้วนี่
อืม อันนี้ก็มีคลองน้ำน้อยเนาะ
คลองร่องระบายน้ำ
คลองระบายน้ำ โอ้โหถนนคักแท้เอาว่า
ถนนไปบ้านนี่เนี่ย
บ่
มองทางอ่า ให้เฮาคงจะบ่ไปฮอดมองอ่าอีหยังก็นะเฮาไปกินนะ
ก๋วยเตี๋ยวเขาบ่
อ่า
<laughs>
ร้านนี้ยังเหรอ
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเขาท่า
เออเขาทา
<laughs> เขาท่าอีเนาะสมชื่อเนาะ
แซ่บ
เออ แซ่บเลยแล้ว
เอามื้อนี้กิน
บ่ผิดหวังเลย
มื้อนี้อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
นี่เนี่ยทุ่งนาพาเพลินร้านอาหารเรือน
อืม ร้านอาหาร มันยังบ่ทันเปิดเทื่อ
มันยังเศร้าอยู่
แม่น โอ้ถนนคัก ตอนนี้ขี่ฮอดแปดสิบบ่
แปดสิบ
โอ
อยู่บ้านเจ้าขี่ได้ฮอดซ้ำเนี่ยบ่
้ บ่บ่ฮอดจักเทื่อเดี๋ยวนี้ทางมันหลุมหลายโพด ทั้งขี่ทั้งโดด
<laughs>
<laughs> ทั้งขี่ทั้งโดดขี่บ่ได้เร็วแหล้ว
ขอบทางจังซี่มีบ่
บ่มี
หรือว่าเส้นกับบ่หา หาบ่เห็น
เส้นเส้นก็บ่มี
ไฟล่ะ
ไฟก็บ่มี
อันนี้เบิ่งไฟด้วยนี่ ใหญ่เป็นซ้าย
ไฟมันก็มีแต่อยู่ในเมืองหั่นล่ะตรงในเมืองจริงๆหั่นล่ะ
ว่า
นอกจากนั้นก็บ่มีเลย อ๋ออันนั้นรถมันหยังน้อใส่อันไฟแมบๆแมบๆมาทางหน้าอันน่ะ
ว่ามันเขาจะมารับคนป่วยบ่เหรอ หรือว่ารถอ่าแก้กันก็มี พวกรถรถยกนะ
อ๋อ อ๋อมันแก้กัน
แมนพวกรถยกอะรถสไลด์นะ
อืม
แมนอีหลี
รถสไลด์
อ่าเขาเจ้ามาเอารถรถรถที่มันพังรถที่มันแล่นเองบ่ได้
อ๋อ หรือว่าเขาขายรถไปส่งรถเนาะ
ขายรถตรงรถก็มีเอามารับรถที่ รถที่มันเพ่
อ๋อ
<coughs> เอารถสไลด์มาลากไปมาเอามาใส่ไปอูซ่อม
บรรยากาศแจ่มเลย ฮอดไฟแดงอีกแล้ว
<laughs> ถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไฟแดงเนี่ยมันจะไปทางสวนน้ำเนาะ
แม่นแม่น
ไปทางสวนน้ำ
สวนน้ำเขาก็บ่เปิดดอก
แต่ว่า บ่เปิดบ่มีหยัง
นี่ สวนอุดรมอเตอร์อิหยังนี่
อุดรวอเตอร์
เออ
แล้วก็อ่า อ่าทะเลเอิ้นว่าทะเลหยังกันนะอีก
ลืมแล้วโดนบ่ได้ไป
เริ่มแล้ว
<laughs>
มินตาเคยพามินตาไป ไปแล้ว
แม่น ไฟแดงบ่นี่
ยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสาม ไปบ้านเชียงพินกุดจับตรงไป
จอดไฟแดงบัดนี้
งวดก่อน
นี่
ฮะ
มางวดก่อนนี่
เออเมื่องวดก่อนยังไป
ทางเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ
เป็นหลุมเป็นบ่อนิดเดียว
เออ
น้อยเดียว
บัดนี้มารอบนี้เป็นทางใหม่เลย
คักบ่ ความใส่ใจนะ
เออ
การการไปมาการไอ สัญจรทาง คมนาคมเนี่ยมัน มันสำคัญอยู่เด้
แม่น ป๊าโถเบิ่งเขาเจ้าเทบักหนาๆเออ
นะเพื่อนเบิ่งทั้งขอบทางด้วย
อยู่อันหนองคายเทบางๆเนาะ
มันก็แล้วตั้งแต่ เจ้าเมือง เจ้าเมือง
เออ
ว่าสิต้องการความมาตรฐานหรือว่าแบบใด
อืมอันนี้เขาติดเบ็ด
บาดบ่มาเฮาบ่มาจัก วันโดนนี่เนาะ
แม่นเขาเฮ็ดแล้วซ้ำ
แป๊บเดียวเขาเจ้าเฮ็ดทางแล้วแหม
บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดไปฮอดไสสุดพู้นล่ะบ่ฮึ
เบิ่งก่อนนะ
แม่นน่าจะสุดพู้นแหละเบิ่งอันเส้นทางนั่น เส้นผ่ากลางทางขอบทางนำ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสุดพู้นล่ะ
ทาสีบ่งามเลย
แม่น คืออยู่หนองคายน่ะ
เทซ้ำนี่ล่ะความหนา
เทบาง
<coughs> เทบางๆข้าวเดียวก็พังแล้ว
แม่น เอาเดียวก็พังแล้ว วังแถวๆนี้แหละหลุมหลายกว่าหมู่เนาะ
อ่า
ที่มื้อนั้นตอนนั้นเรามาน่ะบัดนี้อู้ได้ขี่ทางดีเลย <laughs> ได้ขี่ทางดีว้าโถบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ออกจากบ้านหั้นอันท้องฟ้ายังมืดๆอยู่ได้คิดว่าย้านสิฝนห่ำดอกว่าเด้
ยังคิดยังยังว่าขันฝนน้ำเฮา เฮาสิเฮ็ดจังไดวะติ
เออ บัดนี้แดดเลยบัดนี้ มันบ่แม่นหรอกเดาใจมันบ่ถูกดอก เดี๋ยวมันสิมาก็มา
อ่ะ
มันสิไปก็ไป
แล้วก้อนเมฆงามอีหลี
เออก็คือเพลงน่ะอยากมายามใดก็มาบัดนี้อยากไปยามใดก็ไป
อันนี้คลองน้ำน้อยเด้เนี่ย
แม่นคลองน้ำน้อย
คลองน้ำน้อย
คลองน้ำน้อย
บ้านเขาเจ้าเฮ็ดมายาวเลย
หญ้ารกๆเนาะ
<coughs> แม่น
เขาบ่มาเสียหญ้า
ฮอดบ้านสูงแคน
อ๋อโทษทาง สงสัยเพิ่นเฮ็ดไปไกลอยู่นี่นะ เนาะ น่าจะเฮ็ดไปไกลอยู่ดอกเส้นทางนี้
ว่าทางดีคักบ้านนี่
แต่ขี่ทางใหม่เฮ้ยเนาะ นี่ อันนี้บ้านหยังนี่
บ้านสูงแคน
บ้านสูงแคน
อันนี้เฮาออกไปนี่จะไปเบิ่งอ่านั่นนี่นี่
เอาเบิ่งน้ำที่อยู่สะพานน่ะบ่
น้ำน้ำที่เฮาแม่นที่ที่มันเคยท่วม จากนี่ไปนี่ไปหาบ้านบ่น้อยนี่มันท่วม นี่เบิ่งเบิ่งทางทางมันไอ้ทางมันพัง
ทางพัง
ประมาณนี้ล่ะซ้ำซ้ำแบบนี้ล่ะ ที่เขาเจ้า
มาซ่อม
ที่เขาเจ้าแปลงไหม <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็สิเฮ็ดมาแล้วนี่ มันก็พังบ่หลายเด้
แม่น
มันก็ทางซ้ำนี่ล่ะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่
อืม ต้นตาลเนาะนี่เนาะ
ต้นตาล แถวนี้แถวนี้ท่วมนี่เมื่อ
แม่น
ที่เฮามา ปีนี้บ่ท่วมเนาะ
บ่น่าท่วมหรอก มันมีคลองน้ำหลายถ้าผู้ใดที่ขยันหาปูหาปลาอู้ บ่ต้องได้ซื้อกินเนาะ
แม่นหากินเป็น
มีแต่หาเอา
มองนี่เฮามาเบิ่งนี่มองแถวนี้น้ำไหล
แม่นหม้องนี้ท่วม
ไหลตวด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 
สะพานนี่อันนี้ ทางเข้าของเขาเจ้านี่ก็ท่วม
โอ้เขางามปีนี้เขาคืองามคักแท้
คันน้ำบ่ท่วมเนาะ
น้ำปีกายบ่ได้เกี่ยวเด้หม้องนี้
ปีนี้น่าจะได้เกี่ยวเนาะ
ปีนี้น่าจะได้เกี่ยวทั้งบนแห้งงาม
แม่น
เดี๋ยว โอ้โหเขางามอีหลี
เขางามเบิ่งบ่เห็นดอกมันมีต้นไม้
นี่ป้าบักเผา
ป่าบักพร้าว
ป้าบักเผาเขาเจ้าปีกายนี่น้ำท่วมเหลือแต่ยอดนะ
แม่น
แถวนี้ขาวเบิดเลยนี่
แม่นแล้ว
โอ้ที่ปีนี้เขางาม
งามเขาเจ้าได้กินอยู่ดอกปีนี้
เบิ่งสะพานสะพานนี่เฮามา จะจอดเบิ่งจังหน่อยนะ
ฟ้าก็บ่ใจร้ายปานนั้นดอกเฮ็ดให้บาปเขาหลายอู้น้ำอะ
นี่น้ำ น้ำห้วยหลวงนี่มาจากห้วยหลวง
น้ำขุ่นๆ
เออ
น้ำขุ่นหลาย โอ้เขาเจ้ามาตึกสะดุ้ง
เบิ่งเขาเจ้าตึกตะลุงจอดเบิ่งจังหน่อยกันนะ
โทษโทษโทษ นี่น้ำ เออ น้ำขุ่นเนาะ โอ้ น้ำขุ่นคัก นี่นี่
ปาด ไปเบิ่งทางบนเขาเจ้าเฮ็ดไอ้เฮ็ดกันกันน้ำไอ้นั่นไหม
กันเจือนเอ้า
กันเจียน ปาดเถอะ
อืม เบิ่งบ่ค่อยเห็นกล้องปานใดเนาะ ในดินกันเจือน
เอาเอาก้อนหินแล้วก็เป็นตะนางตะไคร่มาใส่
ขึ้นเบิ่งสูงๆเนาะ
ก้อนหิน อืม มัน
เออ
ย่ามย่ามนั้นมันก็สิ คือน้ำพัดไปนี่
อืม
ใช่เมื่อกี้เห็นเขาเจ้าตึกตะดุงอยู่เจ้าหนึ่ง มันอยู่หม้องหันบ่
เออหั้นเด้หั้นเด้กำลังยกนี่หญ้าหุ้มเบิ่งบ่เห็นดอก
โอ้นี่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 กำลัง
ฮะ เบิ่งบ่เห็น
น้ำก็บ่แห้งดอกอันนี้น้ำมาจากห้วยหลวงนี่
แม่น
สะพานห้วยหลวง
มีเจ้าหนึ่งหั้นเด้เห็นมอเตอร์ไซค์เขาเจ้าตึกสะดุ้งอยู่หั้น
อันนี้ก็ตึกสะดุ้ง
แม่น
ปีกายนี่มีมีเจ้าหนึ่งมาตึกอยู่นี่
แม่น น้ำท่วมเขาเจ้าก็ยืนตึกอยู่นี่เลย
อืมเบิ่งเขาเจ้าทางทางดินเจือนดอก
เดี๋ยวก็บ่มีทางผ่าน
เดี๋ยวเขาเจ้าน่าจะเฮ็ดแบบนี้ให้
อืม เอาหมากหินมาก่อไว้เนาะ
เอาบักหินมาก่อก่อข้าง
อืม
อ๋อไปเราเดินทางต่อ
บ้านเรือนไทย ว้าถูเขางามเอ้อเขาออกแล้วเด้
เขางาม หึเห็นบ่
ยังเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วมันใกล้เขามันจะออกแล้ว
เขามันกลมมันใกล้จะถอกห่วงแล้ว
กำลังจะมานแล้ว
อ๋อแต่ว่าแถวนี้มันบ่มีข้าวดอมันมีแต่ข้าวใหญ่
โอ้
อ๋ออยู่ตรงหน้าในหมู่บ้านตรงไทยโอ้คักขนาด
ธรรมชาติ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ธรรมชาติดี เขางามปีกายน้ำท่วมหม้องนี้ก็ได้
ปีกายปีกายก็บ่ได้เกี่ยวมั้งนี่
ปีนี้น่าจะได้กินอยู่
บ่ได้เกี่ยวข้าวน้ำท่วมโดน
แม่นปีนี้น่าจะได้กินอยู่ดอก <chuckles>
คักเลยนี่ได้ข้าวคักเลยนี่
แม่น อันนี้มีน้ำไหลผ่าน
น้ำไหลผ่านบ้านอันนี้บ้านในบ้านบ่อน้อย
เออ หือ
บ้านบ่อน้อย
น้ำไหลผ่าน อ่าเดี๋ยวขี่ไปไกล อืม
มีป่ามีป่าเบื่อนบ่เนาะ
<chuckles> บ่น่าจะมีดอก โอ้ มีน้ำไหลผ่านมาแต่ไสน้อบัด
นี่ล่ะว่าถ้าถนนบ่มีคลองคลองข้างอ่าข้างคลอง
อืม น้ำไหลผ่าน
มันอาศัยอาศัยถนนเป็นตัวไหลเลย
แม่น
เพี่ยไหลไปแต่พี่ล่ะ
ยาวเลยฮะ ยาวเลยเนาะสุดแล้วบัดนี้
นี่เด้ <laughs> คันเห็นปลาเจ้าที่จอดลงเอาป่ะนี่
นี่ จอดอยู่ นี่
หาปลาไปน้ำเด้อ
อ้อ
หาปลาไปน้ำทางเด้อ
<chuckles> คือบ่น้อ อ้าโถน้ำ
พี่มันไหลไปแต่พี่
คือ
<coughs>
มาตั้งบ่ไกลๆน้ำ โอ้
พี่
สุดแล้ว เพิ่นอาบน้ำให้ควายเนาะ
โอ้สุดยอดเลย
ควายตัวบักใหญ่ๆ <chuckles>
โอ้คักๆๆๆ มาเห็น
มีความสุขอีกแบบหนึ่งเดะ
เลี้ยงเลี้ยงห้วยเงินล้านนี่น่ะ
เออ เงินล้านพู้นแหละ
บ้านดอนสะแบง มาทางบ้านดอนสะแบง
อ้อ
ฟ้าแหล่ๆฟ้าแหล่ๆ
<chuckles> ฟ้าแหล่ๆมาแล้ว
<laughs> ฟ้าเอ้ยฟ้าสีแหล่ๆล่ะ
เออ อ๋อสุ น้ำ น้ำขัง
หนองน้ำ
มันเป็นไร่นาเดะนี่น่ะ
เป็นมันน่าจะเป็นหนองเลย
เป็นหนองเลยบ่
แม่นน่าจะเป็นหนอง
เพราะว่ามันเป็นเหมือนคือจั่งมีคันไถนาอยู่
อ่า เราคงจะบ่เห็นหน้ามีบัวเนาะ
แม่นมีบัว
ก็มีบัวขาวบัวแดง
แม่น บัวขาวบัวแดง ข้างหน้านี่เป็นรถไฟข้ามรถไฟเนาะ โอ้ มึงเขาตึกสะดุ้ง
ทางรถไฟโอ้เบิ่งจักหน่อยบ่
<chuckles>
เบิ่งจักหน่อยดีกว่า
เขาตึกสะดุ้ง อืม
อืมปลาบัวพงเด้
สะดุ้งน้อยเนาะ ปลาบัวหลายหลาย
อืม
<chuckles>
หมานบ่ครับ
<chuckles>
ถูกดีบ่ เออยกให้เบิ่งจักบาทแหน่
<chuckles>
<laughs> ว่า อืมเบิ่งเบิ่งเพิ่นมาตึกสะดุ้งน้อยนะครับ
แม่นตึกสะดุ้งน้อย
ป่าบัวโป่งพู้นยาวไปพู้นแหม
เนาะ
เอาเสียงเหมือนกับเสียงรถไฟมาบ่
อ่ะ
เสียงตอดตอด ใจเย็นนี่ครับเหมือนมาจิตเบ็ดหนึ่งแล้วก็มาตึกสะดุ้งใจเย็นแช่ลงไป
อืม
แช่พอแช่ลง
บัวงาม
เอาไว้แล้วก็ ค่อยยกขึ้นมาทีละบาท
อืม
พอได้เก็บทีละ ทีละโต
แม่น
สองโตสามโต
เพิ่นยกแล้ว
ถือ โอ้สะดุ้งน้อยสะดุ้งปานสะดุ้งบ่ถูกเนาะ
สะดุ้งน้อย บ่ถูก
บ่ถูกบ่ถูก บ่ได้
อันนี้มันหยังของเพิ่นนี่
อันนี้เป็นเอ่อที่ล้อล้อเลื่อน ล้อเลื่อนนี่เด้เครื่องแต๊กๆๆๆๆสำหรับที่เขาเจ้าไปเช็ค
อ๋อ
ทางรถไฟนะว่ามันจะทางชำรุดหรือไม่ชำรุด
โอเค
นี่ซื่อๆเลยรถไฟเห็นบ่ซื่อๆทางนี้ก็ซื่อๆ
ซื่อๆทางนี้ซื่อๆ ทางนี้ก็ซื่อๆอยากขี่รถไฟลองเบิ่งเด้
ไปบ่เออเดี๋ยวอัดรายการปุ๋ยค่อยสิพาไปหนองคาย
<chuckles> เนาะเอาขี่ไปฮอดหนองคายเนาะ
แม่น
เออ ว้า
โอ
พี่น้องมาเห็นกระบมแล้วจอดจึ๊กเลย
้ นี่ละที่ที่ว่าเมื่อนั้นที่ว่าเจ้าอยากได้กระบม
เฮาเฮาลองมาถามถามราคาเบิ่ง
กระบมหน่อยนะ
กระบม กระบมกระบอก
กระบมขายยังไงครับเนี่ย
เออ
อันน้อยๆอันน้อยๆเท่าไหร่
คักเนาะ
น้อยไปแล้วหกร้อยครับ
หกโอ้หกร้อย
ครับ
อ๋อหกร้อย
นี่เจ็ดร้อยเนี่ยใหญ่กว่ากัน
อ๋อใหญ่ใหญ่มันมันมีสองราคาป่ะครับ
ครับอันนี้ขายเก้าร้อยสองใบ
โอ้
อ๋อ
อืม หกร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยแล้วก็เก้าร้อย เก้าร้อยสามราคา ป้าโถ คักได้นี่ ไม่ยังครับนี่
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ซ้ำสา เฮ็ดจากไม้ซ้ำสา ไม่แผ่นเดียวเลยเห็นบ่ครับเนี่ย
ครับไม่แผ่นเดียว
โอ้มันเป็นแผ่นแผ่นแล้วเขามาเจาะเอาเลยบ่
เอามาเจาะเอา
นะ
โอ้มันเจาะเอาเลยเห็นบ่
ครับมาเจาะเอา
โอ้
ที่เขาเป็นแผ่นน่าจะเป็นตัด
เอาปะ จังค่อยมีเงินหลายค่อยมาอันเอานะ
<chuckles>
หกดูราคาแล้วนะครับ
หกร้อยเจ็ดร้อย
ที่บ้านดงลิง
เอออยู่บ้านดงลิง
นะครับ เห็นผ่านมามันสะดุดตามากเลยกระบมนะครับตาเฮ็ดเองเนาะ
ครับผมเอง
โอ้นี่เด้กำลังมามาเบิ้งมาเบิ้ง
ใช่เพิ่นกำลังเจาะบ่
มาเบิ้ง นี่ มองเฮ็ดเล่า
อ๋อ
นี่นะครับ
โอ้
ไม่แผ่นเดียว
นี่ เป็นไม้แผ่นเดียวเรามา
อ๋อ เอามาเจาะ
ไม่แผ่นเดียว
มามาเจาะ นี่เป็นเครื่องเครื่องเจาะเอา
โอ้
โอ้
คักๆเนาะ
มันจะมาดามดามติดบ่ได้ถ้าใส่แผ่นกึ่งมันบ่แผ่นกึ่งมันสมุนรอบมันบ่
อ่า ครับ
อ๋อ
ตัวนี้เขาเฮ็ดดามได้หมุนฮอดดามแล้วกลับขึ้น
โอ้อันนี้ก็คือ ทุกอย่างเป็นไม้ไม้ไม้แผ่นเดียวไม้สิ้น
ไปแผ่นเดียวกันหมด
ไม่แผ่นเดียวชิ้นเดียวเจาะเอา
เดียว บ่มีการตัดต่อ
บ่ครับต่อเขาเจ้าบ่เอามันยาก
แม่น
เอ้ยคักดีครับนี่
แม่น
กระบมกระบมไส้เขา
ครับ
ตัวนี้รุ่นเก้าร้อยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่เก้าร้อย ครับ
อันนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยนะครับรุ่นนี้
โอ้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยขนาดอ่าห้าสิบเซนมาเนี่ย
ครับห้าสิบบวกกับหกสิบละอันนั้นหกสิบ
เกือบหกสิบเซน
อ๋อ
เกือบหกสิบเซน เดี๋ยวจัดแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะมาเอาอยู่
เดี๋ยวจั่งค่อยมามาเอา
โอเคขอบคุณหลายๆครับผม
อ่า
<laughs> ก็คงจะไว้สำเนียงกันนะครับคลิปนี้ออกมาตอนนี้เราอยู่ที่ถนนอ่ามิตรภาพ
แม่น
อ่าอุดร อุดรไปหนองคายนะครับอุดรไปหนองคายก็จะกลับแล้วนะครับผมถ้าเบื้องถนนเด้อเอายกขึ้นในเพิ่นเบื้องถนนจังหน่อยถนนกว้าง
แม่น นี่ถนนกว้าง
ใหญ่ถนนหนึ่งสองสามนะครับ
ๆสามเลน
อ่ากัน สามเลนอ่าตัวนี้ก็ล้มรถด้วยนี่แล่นได้อีกคันหนึ่งนี่เลนที่สี่เลนมอเตอร์ไซค์นี่
แม่น ล้มคือกัน นะเลนที่สี่ล้ม
เลนที่สี่นี่ก็ คือ รถยนต์แล่นได้สบายสบายเลยล่ะ
แม่น
สี่เลนนะครับ สะดวกสบาย อ่ะคงเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม
เจอกันคลิปหน้าพบกันคลิปใหม่เด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสบายด
สวัสดีคีรับ